เสื้อที่รูด
เอาร่มฝากเข้าไว้
อยู่ตรงที่บางทีเราจะเห็นจะเสียบหรือจะใส่ก็ได้
ถูกต้องครับผมแล้วก็เข้าประตูที่สองนั่นคือทุกอย่างเนี่ยมันโฟล์มาแล้ว
หรือไม่ก็เหลือน้อยๆ
ถูกต้องแล้วครับ
สองบ้านนี้
ค่ะ
ทำไมไม่หนึ่งเชิญถล่มกลับ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็เนื่องจากว่าเราไปห้างสรรพสินค้าหลายๆห้างประตูสองชั้นเนี่ยมันจะมีตรงเข้าจากลานจอดรถซึ่งมันไม่ได้อยู่หน้าอาคาร
แปลว่าสองชั้นมีอยู่ทุกๆที่เลย
ใช่ค่ะอยู่ตรงนั้นไม่โดนฝนอยู่แล้วเพราะเดินจากลานจอดรถ
ก็ทำไมต้องมีสองชั้นอีก
มันไม่โดนฝนแต่เขามีสองชั้น
My God
ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับฝนมันไม่โดนฝนอยู่แล้วตรงนั้น
คำเฉลยยังไม่มาทีนปล่อยเขาพูดไป
ก็ประมาณลักษณะใกล้ๆกันนะครับสมมติว่าอุณหภูมิภายนอกครับมันจะสูงมากถ้าเกิดมีชั้นเดียวพอเราเปิดแอร์ปุ๊บแอร์เหมือนกับว่ามันจะออกถ่ายเทออกไปทำให้ แอร์เนี่ยอาจจะทำงานเพิ่มมากขึ้น
คนละเรื่องกันเลย
ใช่
ประมาณนั้น
ครับ
บางครั้งฝนมันแรงมาสาดมาข้างหลังเหมือนกันนะ ไม่เคยเห็นเหรอลูกหูลูกเห็ดตก
เพราะว่า
มาข้างหลังเลยนะ
เรื่องความปลอดภัยนี่ไม่เกี่ยวเลยเหรอ
ไม่ผมว่าไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเลย
เพราะว่าที่มีสองชั้นคือเขาอยากให้อุณหภูมิที่ว่าระหว่างประตูที่1กับประตูที่2อ่ะใกล้เคียงกับข้างใน
ยังไม่รู้คำตอบที่แท้จริงผู้ที่จะมาเฉลยตรงนี้นะครับเรียนเชิญนะครับคุณจิรยศเทพพิพิธครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไปห้างบ่อยๆไหมครับ
โอ้ไปครับ
ส่วนใหญ่จะไปห้างจากด้านหน้าเลยหรือว่าตรงที่ลานจอดรถครับ
ลานจอดรถครับรถไปจอด
ผมไม่ถามว่ามีประตูกี่ชั้นตรงลานจอดรถนะผมถามหน่อยเลยครับว่ามีผู้ตอบถูกไหมครับ
มีผู้ตอบถูกครับ
ว้ายมีผู้ตอบถูกแล้วครับ
ใบ้ได้ไหมครับ
ไม่ต้องใบ้
กลุ่มใหญ่ครับ
ไม่ต้องครับไม่ใบ้แปลว่าความปลอดภัยนี่ไม่เกี่ยวไปแล้วนะฮะนะครับประตู2ชั้นเลยยิ่งก็คือในห้างมีไว้คำตอบที่ถูกคือหมายเลข
คำตอบที่ถูกต้องนะครับหมายเลขที่
มาดูกันครับคุณผู้ชมว่าการทำประตู2ชั้นของห้างสรรพสินค้านั้นมีจุดประสงค์หลักๆเพื่ออะไรกันแน่ คำตอบที่ถูกต้องจริงๆแล้วก็คือ
3ครับ
ฝนมันสายเข้ามา
ตกลงว่าไม่เกี่ยวกับฝนเลยเหรอฮะ
ไม่เกี่ยวกับฝนนะจริงคุณปอนี่สังเกตได้ดีนะ
โอ้โหมาพูดตรงนี้มัน ไม่ได้คิดถึงลานจอดรถ
คือเดินห้างแทบทุกวันนะคะ
หลักการจริงๆที่ประหยัดไฟเนี่ยเพราะว่าห้องนั้นเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงโดยฉับพลัน
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมเพราะห้างสรรพสินค้าเป็นสถานที่ที่มีการเข้าออกตลอดเวลาทำให้เกิดการถ่ายเทของอากาศร้อนและอากาศเย็นเช่นกันดังนั้นพื้นที่ตรงกลางระหว่างบานประตูทั้งสองนี้จะช่วยปรับอุณหภูมิจากภายนอกอาคารและภายในอาคารทำให้เครื่องปรับอากาศไม่ต้องทำงานหนักเกินความจำเป็นเหตุผลนี้จึงช่วยในการประหยัดค่าไฟยังไงล่ะครับคุณผู้ชม คุณทีนครับอุตส่าห์อธิบายซะดิบดีแต่ดันผิดซะได้เสียดายแทนพี่จริงๆมากันที่ข้อที่3 30,000 บาทยังไงก็ขอให้ตอบถูกและสะสมไปให้ได้ด้วยนะครับ
มาข้อ3 30,000โอ้โหอันนี้สนุกเข้าไปเรื่อยๆขอดูของก่อนดีกว่า มาเรามีของครับใครเคยเห็นมั่งผมเชื่อว่า 99% ไม่น่าจะรู้จักไม่น่าจะเคยเห็น มันอะไรเนี่ยเชิญชม อาจจะเป็นนวดหน้ามั้ง หรืออาจจะเป็นบิดสิวกดตรงนี้ หรือเล็งอะไรต่าง
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นเลย
ครับ
อ้าวไม่เคยเห็นเลย
นี่ไงไม่มีไฟฟ้าตัวขัดพื้น
ไม่มีเลย
ไม่มีไฟฟ้าอะไรสักอย่าง
ลองดูให้ครบก่อนท่านผู้ชมก็อาจจะไม่เคยเห็น แม่ ดึงได้ด้วยเหรอฮะ
ดึงได้
เชิญแล้วแต่จะทำอะไรมีหมุนมีบิดคือคนที่จะเป็นผู้ชายแล้วเป็นวิศวะนี่จะซนๆหน่อย อนุญาตไอ้ขดๆนี่ดึงออกไปก็ได้ฮะ
นี่แหละครับ
แล้วแต่
โอ้ย
ดึงได้เยอะด้วยอ่ะ
ครับ
อ๋อแล้วมันจะหมุนได้
ครับ
มันจะหมุนได้อย่างนี้ ยาวกว่านี้อีกได้ไหมหรือว่าสั้น
ตัวนี้มันจะยาวเพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบสลิงฮะมันยาว
แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ล็อกเหรอฮะ
ใช่ครับตัวนี้ล็อกก็คือถ้าเกิดว่าดึงได้ครับได้
อ้าวโอ้ยจริงๆด้วย
ดึงออกมาได้ด้วยครับคุณผู้ชม
โอ้โห
โอ้ยมันยาวมาก
โอ้ย
คือถ้ามองก็เหมือนตลับเมตร
ไม่มีหมุนกลับได้ไหม
คล้าย
หมุนไม่มันหมุนกลับไม่ได้นี่
ใช้งานยังไง
โอ้ยมันเสียแล้วล่ะราคาเท่าไหร่เจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะได้หักเงินได้ จะได้หักเงินได้เพราะเสียแล้ว
ไม่ได้มันต้องม้วนกลับ
อ้าวหลุดมาเลย เอาละราคาเท่าไหร่เคลียร์เลยครับ
ไม่เกี่ยว
ทีมเป็นคนจับก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอันนี้จำเลยที่หนึ่ง
มือเลย
จำเลยที่หนึ่ง
วางเร็ว
นี่จำเลยที่หนึ่งถือเลยจำเลยที่สองถือ
วางเดี๋ยวนี้
ที่คนอื่นไม่เกี่ยว โอ้โหเอาละ
คืออะไร
ไม่รู้ละไม่รู้ปล่อยมันไปเลยมันคืออะไร
เอาไว้ตรงนี้
เอา เราทุบ มันคืออะไรไม่รู้แต่ว่ามันไม่ทำอะไร
ก่อนที่จะไปรู้จักว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มันไว้ทำอะไรผมว่ามาหาทางซ่อมกันก่อนดีไหมครับคุณปัญญาแต่เอ๊จะเอาไปทำอะไรล่ะครับเนี่ยช่วงหน้ามาหาคำตอบกันครับ
ไอ้ทีน ช่างทีนครับผมไปทำความสะอาดท่อหน่อยอันนี้ไงยังไงใช้จับเอามือดึง
อันนี้หมุนนี่ครับหมุน
หมุนยังไงหมุนยังไง
หมุนไม่ได้
ไหนหมุนแล้วเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหอาก็ มันพังแล้วไงครับ โอ้
อ๋อมันพังแล้ว
พังแล้วเข้าไปนะครับโอ้โหนี่แบบอธิบายดีมากตอบผิดมาจะฮา
สนับสนุนโดย Home Solution Center ศูนย์บริการและรวมสินค้าเรื่องบ้านครบวงจร SCG Eco Value นวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมจาก SCG Daily Fresh Nature Breeze สเปรย์ขจัดกลิ่น สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างตราช้าง รถขุดคูโบต้า 3-8 ตัน ตอนนี้เรายังอยู่ในข้อที่ 3 กับอุปกรณ์ปริศนาที่เอาออกมาทายกันได้ไม่นานก็เจอการวิเคราะห์ไปจนพังแล้วล่ะครับคุณผู้ชมตกลงอุปกรณ์ชิ้นนี้นี่เขาไว้ทำอะไรกันแน่ครับเนี่ย
หนึ่งครับทำความสะอาดท่อน้ำใช่ไหมเป็นไปได้ไหม หรือไม่ใช่นะครับ สองครับตรวจความแน่นของดินทราย หมายความว่าถ้าเกิดดินทรายมันตรงไหนไม่แน่นก็อาจเติมเราคิดว่ามันแน่นแล้วเฮ้ยทำไมมันโพรงก็ตรวจความแน่นของดินทรายหรือไม่ใช่นะครับสามครับ หารังปลวกครับ เป็นเรื่องแล้วครับแต่ผมอยากจะหาว่าตอนนี้ผมจะหาว่าใครทำ
ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆใครเอามาวางไว้เนี่ย
แม่จากทั้ง3ตัวเลือกนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชมซึ่งลองมาดูการวิเคราะห์ของทั้ง3คู่กันครับว่าจะตอบอะไรกันบ้าง
อ้าวพร้อมๆกันเลยนะครับแล้วแต่ เสียบเลยครับปั๊บเป็น เอ้าเหมือนกัน
เหมือนกัน
ทำความสะอาดท่อน้ำ
ครับเป็นไปได้มากสุดแล้วฮะ
เพราะอะไร
ผมจะถามคุณก่อนดีไหมเนี่ย
ถามคุณ
แต่ถามอีก
ฟังคุณ
ไอ้ทีนไอ้ทีน
ที่บ้าน
ไม่ช่างทีน
ครับผม
ไปทำความสะอาดท่อหน่อยอันนี้ไงคุณทำไงคุณคิดว่ามันจะทำยังไงต่อ
เวลาเปิดเอาเปิดฝาท่อออกใช่ไหมครับเรานี่นะครับผมดันเข้าไปเลยดันเข้าไปลึกๆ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 เข้าไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วตรงปลายเนี่ย
ไปเดี๋ยวไอ้ตรงปลายนี่ไม่ห่วงไอ้ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวมันต่อนี่เองครับ
เดี๋ยวต้องต่อเลยครับต้องต่อเลยครับ
นะฮะเราต่อมันก่อนต่อมันก่อน
ครับต่อกันยังไงครับ
ต่อกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับทำไงฮะ
แล้วก็ล็อกมันก่อนนะฮะ
ตอบเหมือนกันหมดแล้วช่วยกันได้
ในท่อน้ำดันเข้าไปเรื่อยๆดันดันดันเข้าไปเรื่อยๆดันเข้าไปนะครับ โอ้โหนี่แบบอธิบายดีมากตอบผิดมาจะฮา
ไม่ต้องห่วงผิดมานาน คนนี้ช่างมาสองคนดันเข้าไป
ดันเข้าไป
ดันดันดัน
ถ้าเกิดมันท่อมันไม่ยาวขนาดนี้จะทำไงอ่ะ
เอาแค่สั้นๆก็พอครับผม
แล้วตรงนี้มีไว้ทำไมอ่ะ
เอาเก็บไปดิครับเขาเผื่อไว้สำหรับท่อยาวๆ
โอเค
เผื่อไว้นะครับ
เสร็จแล้วใส่ไปหมดแล้ว
จนแบบว่าสุดปลายท่อคิดว่าสุดปลายท่อแล้ว
สุดแล้วทำไงต่อ
แล้วก็ดึงมันออกมาดึงมันออกมาแล้วมันจะเกี่ยวพวกเส้นผงเส้น
ใช้ยังไงใช้จับเอามือดึง
อันนี้หมุนนี่ครับหมุน
หมุนยังไงหมุนยังไง
หมุนไม่ได้
ไหนหมุนแล้วเกิดอะไรขึ้น
อะไรหมุนแล้วมันจะเก็บเข้าไปมันจะเก็บเข้าไปอย่างนี้ นี้เก็บเข้าไปอย่างนี้
แต่เก็บไหนมันเก็บยังไงอ่ะ
โอ้โหอาก็ มันพังแล้วไงครับ โอ้โห
อ๋อมันพังแล้ว
พังแล้วเข้าไปเรื่อยเข้าไป